กลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ จัดการสัมมนาเชิงวิชาการ Biotech FTI Forum ครั้งที่ 5 เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ ยกระดับอุตสาหกรรมไทย แข่งขันในตลาดสากล งาน Thailand Lab International Bio Asia Pacific และ Future Chem International ครั้งที่ 14 จัดขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค โดยในงานครั้งนี้มีการสัมมนาเชิงวิชาการ Biotech FTI Forum ครั้งที่ 5 ในหัวข้อ
จากบูธที่เกิดขึ้น
Upgrading Thailand's Competitiveness
ถือเป็นความยิ่งใหญ่และเป็นความสำเร็จ
by Advanced Biotechnology 2024 ที่จัดขึ้นโดยกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ ร่วมกับ VNU Asia Pacific
ด้านที่สองคือด้าน
โดยได้รับเกียรติจากนายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์
จากที่ผู้จัดงานได้กรุณา
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานกล่าวเปิดงาน
ก็ยังสามารถที่จะ
และดรเภสัชกรณัฐพสุทธิ์ภัทธิราสินสิริประธานกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพ
นะฮะและก็ประชาชนทั่วไป
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวต้อนรับ
จะสังเกตว่าหนึ่งใน 46 กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับและสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับรวมไปถึงนะครับเรา
โดยมีดรเภสัชกรยอดชายตั้งใจดีบริสุทธิ์กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน
เรียกว่าแขกผู้มีเกียรติซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับซึ่งเราแบบเต็มที่เลยนะครับ
ที่ต้องการเผยแพร่ความรู้ที่จะใช้ในการอัปเกรดประเทศเป็น Wisdom Hub โดยอาศัยสิ่งที่เรียกว่า
วันนี้ มี
Biotechnology หรือเทคโนโลยีชีวภาพ
มีวิดีโอด้วยมี
นอกจากนี้ยังมีบูธนวัตกรรมที่น่าสนใจ เช่น บูธ 4C 22 Food Matrix Global FG Global บริษัทผู้นำธุรกิจอันดับหนึ่งด้านนวัตกรรมโภชนเภสัช โดยวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีเซลเมทริกซ์
บริษัทของเราก็คือเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม เราเรียกว่าเป็นโภชนะเภสัชนะครับ โดยที่นวัตกรรมของเราเนี่ยเรานำเข้าโดยตรงนะครับ มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็มาพัฒนาสูตรนะครับ เราเรียกว่าสูตร Pharma Nutrition หรือว่าโภชนะเภสัชนะครับ โดยทีมเภสัชกรที่มีประสบการณ์มากว่า 30 ปีนะครับ
ทางด้านดรกำพล ภูผาวัฒนกิจ ผู้บริหารข้อมูลทางการแพทย์ FG Global เปิดเผยว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ Boosta Max Drink คือเครื่องดื่มชูกำลังที่มีความแตกต่างจากเครื่องดื่มชูกำลังทั่วไป เพราะไม่มีส่วนผสมของคาเฟอีนหรือตัวกระตุ้นเลย
ก็คือบริษัทเราเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่า nutraceutical นะครับเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าโภชนะเภสัชนะครับเราเอามาอยู่ในรูปของอาหารเสริมนะครับ
ผู้สนใจร่วมเยี่ยมชมงานได้ ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 กันยายน 2567 ฮอลล์102 ถึง 104 ไบเทคบางนา ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
เรียบร้อยไหมคะ
สิ่งหนึ่งที่คำว่าชีวภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ไม่ทำลายมลพิษแน่ๆ ประเทศไทยเรานะครับมีวัตถุดิบมีนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยมากมาย การที่ได้ทั้งคนมีความรู้และได้ทั้งนวัตกรรมในประเทศไทยเนี่ยนำไปผสมผสานกันกับนวัตกรรมที่ต่างชาติมีอยู่ด้วยเนี่ยนะครับมันจะเกิดความสมบูรณ์และแข็งแรง